มาแล้วครับกับโน้ตบุ๊ก ROG Zephyrus ตัวใหม่ในปี 2023 ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Gen 13 และการ์ดจอตัวที่เป็น RTX 4070 แต่ตัวเครื่องเนี่ยความหนาเนี่ยหนาไม่ถึง 2 เซนมันจะแรงขนาดไหน ไปรับชมกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีโน้ตบุ๊กจากทาง ROG อีกหนึ่งเครื่องนะครับในตระกูล Zephyrus หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีว่า ROG เขาจะมีตัวที่เป็น TUF Series นะครับอันนั้นคือกลุ่มเน้นราคาประหยัดได้ในเรื่องของ body ที่ทนทาน ส่วนตัว Zephyrus เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น Zephyrus Duo ได้ 2 หน้าจอ และก็ตัว ROG Strix นะครับที่เน้นในส่วนของตัว Gaming High End ไปเลย ส่วนตัว Zephyrus เนี่ยยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการพกพาอยู่น้ำหนักเบา แล้วก็ตัวเครื่องที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับอย่างตัวนี้ครับเป็นตัว M16 รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2023 ที่เขายังคงใช้งาน body size 15.6 นิ้วนะครับก็คือหน้าจอโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วทั่วๆไป แต่ลดในเรื่องของตัวขอบหน้าจอด้านล่างลงทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยกลายเป็นจอขนาด 16 นิ้ว โดยมีอัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ 16:10 ด้วยกันนะครับโดย body ตัวนี้นะครับในรหัสรุ่นย่อยของเขาเนี่ยจะเป็นตัว GU604VI-N4036WS นะครับซึ่ง CPU ที่เขาใช้จะเป็นตัว i9 13900H ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดแต่ CPU ตัวนี้เนี่ยก็ทำงานพวก Multitask Live Stream เล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเครื่องนี้ใช้มาเป็นตัว RTX 4070 ซึ่งเครื่องนี้มันโดดเด่นด้วยหน้าจอครับหน้าจอของเขาเนี่ยมันมาแบบจัดเต็มมากนะครับก็คือสเปคอยู่ที่ 2K นะครับเป็น ROG Nebula Display ตัว ROG Nebula Display เนี่ยข้อดีของเขาก็คือได้ในเรื่องของสีสันที่ตรงนะครับจะมีค่าสีเนี่ย DCI-P3 100% เราจะไม่พูดถึงค่า sRGB กันแล้วนะครับเพราะว่าจอตัวนี้ได้รับการ Certify จากทาง Pantone นะครับว่าสีสันค่อนข้างตรงมากและในเรื่องของ Response Time หน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ 3 millisec ด้วยกัน และในส่วนอัตรา Refresh Rate เนี่ยจะอยู่ที่ 240 Hz ทำให้แบบว่าคุณจะซื้อไปเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ได้เอาไปตกแต่งรูปภาพก็ได้คือหน้าจอตัวนี้มันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆนะครับด้านบนตรงนี้มีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมที่มีการอัปเกรดมาแล้วรอบนี้ต้องขอบคุณ ROG จริงๆที่ไม่ใส่ตัวกล้องที่เป็นแบบ 720p แต่ใส่ตัวที่เป็น 1080p มาให้นะครับทำให้เวลาเราใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันชัดมากยิ่งขึ้นแล้วมันไม่ใช่กล้องเว็บแคมธรรมดาแต่ตัวนี้จะเป็นตัว IR Camera นะครับที่รองรับฟังก์ชันตัว Windows Hello ด้วยนะครับเวลาเราอยากจะล็อกอินเข้า Windows อะไรต่างๆเนี่ยใช้ใบหน้าในการสแกนเข้าระบบได้เลยนะครับ
นี่มันคือนวัตกรรมนะครับ กล้องที่มาเป็นแบบ 1080p แล้ว โอ้โห <laughs> ในที่สุดภาพก็เรียกว่าชัดกว่าตัวที่เป็น 720p ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของตัวไมค์ noise cancelling เสียงตามที่ได้ยินเลยครับ ไมค์3ตัวอย่างโหด
ในส่วนของตัวเครื่องครับแน่นอนพอมันเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ที่ไม่ใหญ่มากตัวที่เป็น Zephyrus เนี่ยเขาจะตัด numpad ออกไปนะครับไม่มีในส่วนของ numpad ให้ใช้งานจะเป็นตัวคีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นขนาด full size ด้านซ้ายด้านขวามีในส่วนตัวลำโพงนะครับ ผ่านมาตรฐานตัว Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงของเขาเนี่ยมีสูงถึง 6 ตัวด้วยกัน อันนี้คือแบบเสียงนี่มาครบหนักแน่นจริง แล้วก็ในส่วนตัวไมโครโฟน ตัวนี้มีไมโครโฟนมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มี built-in มาแล้วครับ แล้วก็พร้อมในส่วนของตัวฟังก์ชัน two way AI noise cancelling เวลาเราพูดออกไปนะครับ ทางฝั่งนู้นเนี่ยจะได้ยินเสียงของเราชัดเจน ตัดเสียง noise รอบข้างออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็เวลาฝั่งนู้นพูดเข้ามานะครับ ถ้าฝั่งนู้นมีเสียงหมาเห่าเสียงแทรกอะไรมาเนี่ย ตัว AI ของเครื่องตัวนี้เขาจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างของไมโครโฟนเพื่อนๆ มาให้เราได้ยินแบบเสียงพูดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยตัวเครื่องอย่างที่บอกตอนต้นคลิปไปนะครับว่าความหนาของเขาไม่ถึง 2 เซนแน่นอนมันอยู่ที่ 19.9 มิลลิเมตรก็ตีง่ายๆว่า 2 เซนก็ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 2.1 กิโลด้วยกัน ยังไม่รวมอะแดปเตอร์ชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะอยู่ที่ 280 วัตต์นะครับ แต่ถ้าสมมติใครแบบว่าไม่อยากจะพกอะแดปเตอร์ใหญ่นะครับ เครื่องนี้เขารองรับในเรื่องของตัวฟังก์ชัน PD Charge สมมติคุณมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ 65 วัตต์ สามารถเสียบชาร์จของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เข้าไปได้แบบสบายๆนะครับผม ก็ในส่วนของตัว touchpad มีมาให้ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวสเปคเครื่องต่างๆเนี่ยมีแปะสติกเกอร์เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU i9 การ์ดจอ RTX แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยรองรับฟังก์ชัน G-Sync ด้วย คือหน้าจอเครื่องนี้มาสุดจริง Perfect Warranty มีมาให้ครบนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อบ้างดีกว่าครับ ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ จะมีในเรื่องของรูเสียบ DC Adapter Charge รูระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ช่องสำหรับตัวเสียบ USB Type C ซึ่งตัวนี้รองรับตัว Thunderbolt 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ PD Charge ก็สามารถเสียบใช้งานได้ HDMI มีมาให้เป็นตัว 2.1 นะครับ แล้วก็ USB Type A ที่เป็นเวอร์ชัน3 พร้อมกับตัวแจ็ค 3.5 มิลที่เป็นตัว Combo Jack นะครับ ส่วนด้านขวามือครับ ตัวนี้จะมีตัว USB Type A นะครับ USB Type C แล้วก็ตัว Micro SD Card Reader ใครที่แบบอยากจะทำงานใช้ตัว Memory กล้อง GoPro อะไรต่างๆเนี้ยคุณสามารถเข้ามาเสียบตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแปลงแล้วนะครับ ด้านหลังอันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นอกจากในส่วนของตัวพอร์ตด้านหลังครับ คุณจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีลวดลายอะไร แต่เขาจะมีแต่รู ซึ่งรูตรงนี้เนี่ยคุณสามารถปรับตั้งค่าไฟได้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีไฟโลโก้ที่เป็น ROG ใช่ไหมคุณสามารถ custom ได้ทั้งหมดนะทำเป็นชื่อเราเองทำให้มันเป็นรูปภาพวิ่งตัวการ์ตูนวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเซตได้ในผ่านตัวแอปพลิเคชัน ASUS Armoury Case นะครับ สามารถ setting ได้ทั้งหมด แต่ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่ปีนี้ ROG เน้นการนำเสนอมาก ๆ ก็คือในเรื่องของระบบระบายความร้อน ระบบระบายความร้อนเครื่องนี้นะครับเขาจะไม่ได้แบ่ง 2 ช่องด้านซ้ายและด้านขวาแล้ว รอบนี้ตัว Heatsink เนี่ยเขาจะมายาวแบบตลอดแนวนะครับทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนเสียพื้นที่ตรงกลางไป เดี๋ยวนี้ได้พื้นที่ในการติดตั้ง Heatsink เพิ่มขึ้นมาแบบ 30% 40% เลยก็ว่าได้ คือแบบเยอะมากนะครับ เยอะมาก รูระบายความร้อนด้านขวามี ด้านซ้ายมี ด้านหลังเพิ่มขึ้นมาอีก คือไม่ต้องห่วงในเรื่องของความร้อน แถมซิลิโคนเขาใช้เป็นตัวปลอดนะครับ ที่เป็นของทาง Thermal Grizzly ในรุ่น Conductonaut นะครับ ดังนั้นการระบายความร้อนหายห่วงอย่างแน่นอน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองแกะเครื่องนี้แล้วดูภายในกันว่างานประกอบของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ แกะฝาออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเจอกับมหึมาไส้ในเครื่องนี้เลยก็ว่าได้ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นพัดลม 1 2 และ 3 มีพัดลม 3 ตัวแล้ว คืออย่างที่บอกไปในตอนแรกเนี่ยมันจะมีก้อน heatsink ด้านหลังตรงนี้ตลอดทั้งแนวเลยใช่ไหมครับ คือปกติเนี่ยมันจะมีก้อนแค่นี้กับตรงนี้ ในส่วนตรงกลางตรงนี้ไม่มีนะครับ พอเขาเพิ่มในส่วนของตัว heatsink ตรงกลางขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ระบายความร้อนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าดูแบบง่ายๆเลย heat pipe ตรงนี้นะครับ เส้นตัวนี้เนี่ยมันพาดผ่านในส่วนของตัวชิป CPU แล้วก็ GPU มายังก้อน heatsink ตัวนี้ทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้หลายๆคนอาจจะงงไม่เห็นมันจะไปเป่าตัว heatsink หรือฟินอะไรสักอย่างเลยเป่าแค่ในส่วนของตรงกลางตัวนี้ คือพัดลมตัวนี้ ROG เขาให้นิยามว่าเป็นการระบายความร้อนห้องเครื่องแล้วกันนะครับ เวลาเราเล่นเกมกับโน้ตบุ๊ก gaming แรงๆเนี่ยบางครั้งปุ่ม WASD มันจะร้อนมากนะครับเขาก็เลยมีพัดลมตัวนี้เสริมขึ้นมา เพื่อให้ระบายความร้อนในส่วนของจุดๆนี้ออกไปทั้งหมดนะครับก็เท่ากับว่าเครื่องนี้มี 1 2 และ 3 นะครับในส่วนตัว heat pipe ครับ 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้น 5 เส้น 6 เส้น แล้วก็เส้นที่ 7 มี heat pipe ทั้งหมด 7 เส้นด้วยกันนะครับของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ในส่วนของตัว M.2 มีติดตั้งมาแล้วเป็น PCIe Gen 4 ขนาด1 TB และใครที่แบบว่าไม่พออยากจะอัปเกรดนะครับที่ฝั่งด้านนี้มีอีกหนึ่งช่องให้อัปเกรดได้ คุณสามารถติดตั้งได้ ในส่วนของตัว RAM เครื่องนี้เป็น RAM DDR5 เอาจริงๆก็ติดตั้งมาครบแล้วแหละอยู่ภายใต้ตัวนี้นะครับเปิดออกมาปั๊บ 16 กิกคูณ 2 แต่ถ้าคุณอยากจะอัปเกรด คุณสามารถเปลี่ยนใส่เป็นโมดูลละ 32 กิกรวมเป็นทั้งหมด 64 กิกได้นะครับ bus ความเร็วก็ใช้งานพื้นฐานทั่วไป bus ความเร็ว 4,800 และในส่วนของตัวแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเขาจะอยู่ที่ 90 วัตต์อาวด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุดในโน้ตบุ๊กแล้ว มันได้สูงสุดที่ 99.9 วัตต์อาวเครื่องนี้ใส่มาที่ 90 แต่ว่าเป็นแบตเตอรี่ทรงผอมและก็ยาวนะครับลำโพงเราจะมองเห็นด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ2จุดด้วยกัน อันนี้คือลำโพงที่เรามองเห็น แต่มันยังมีในส่วนด้านในอีก 4 ตัวนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน อันนี้คือเป็นโน้ตบุ๊กที่ลำโพงเสียงดีมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมการใช้งานกันดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปครับ เครื่องนี้จะเป็นตัว Intel Core i9 นะครับในรหัส 13900H เป็น CPU Gen 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยยังอยู่ที่ 10 นาโนอยู่นะครับ แล้วก็ Max TP เนี่ยจะอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว Core เนี่ยเป็น 6P Core 8E Core 20 Thread นี่คือ CPU Notebook จริง ๆ นะครับ ถือว่าเยอะแล้วแรงมากนะครับ ในส่วนของความเร็วเนี่ยกิกะเฮิรตซ์อยู่ที่ 5.2 กิกด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดครับเป็น U Body GU604 นะครับรองรับ PCIe 5.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เครื่องนี้คือใส่มาไม่ต้องไปอัปเกรดแล้ว DDR5 32 กิก Dual Channel เรียบร้อยนะครับ bus ความเร็วก็ 4,800 นะครับ ตัวนี้ได้ bus ความเร็วที่ 4,800 ของ SK Hynix การ์ดจอ 4070 ของทาง NVIDIA นะครับ มีแรม 8 กิกด้วยกัน เดี๋ยวตัวนี้ค่อยไปดูค่า TGP กันนะครับ ในส่วนของตัว Benchmark ครับ Multi-Thread 9,453 Single Thread 865 ถ้าเอาไปเทียบกับ i9 Gen 12 ตัว K ที่เป็น Desktop ต้องบอกตามตรงว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เล่นเกมแรงกว่า i9 Gen 12 Desktop นะ เพราะว่าคะแนน Single Thread เนี่ยสูงกว่าตัว Desktop ในส่วนการ์ดจอ Driver ลงอัปเดตล่าสุดเรียบร้อยนะครับ เครื่องตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเพื่อเล่นเกมจริง ๆ และในส่วนของตัว SSD ครับ ตัวนี้ใส่มาเป็นแบบ PCIe Gen 4 เรียบร้อยนะครับ ความจุ1 TB Read 4,688 Write 3,640 นะครับ แล้วก็ Random 4K เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 69.62 ด้วยกันครับ พร้อมทั้งในส่วนของคะแนน Cinebench R23 บ้าง ตัวนี้ Multi Thread อยู่ที่ 2164 Single Thread นี่คือแบบเกือบๆแตะ 2,000 เรียบร้อยนะ คือถามว่าแรงไหม ก็ top ตารางในส่วนของตัว Cinebench R23 นะครับ ในส่วนของตัว PC Mark 10 ครับ คะแนนระบบโดยรวมเนี่ยทำออกไปได้ที่ 7,903 แต้มครับ อันนี้ถือว่าเยอะพอตัวเลยนะครับ เยอะพอตัวเลย 7,903 แต้ม ในส่วนของตัว 3D Mark Time Spy ครับ ได้คะแนนที่ 12,426 และในส่วนของตัว Fire Strike ครับ จะได้อยู่ที่ 27,215 ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือมีตัว MUX Switch นะครับ ที่เรียกว่าเปิดใช้งานเพื่อเพิ่มความแรงเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เล่นเกมกันดูดีกว่าว่าเจ้าตัวเครื่องนี้ที่เป็น 4070นะแรงแค่ไหนไป ลองเกมแรกกับ Forza Horizon 5 นะครับ เกมนี้ผมปรับเป็นแบบ 2K ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กรับ 2K เนาะ เปิดตัว NVIDIA DLSS ครับ เป็นแบบ Ultra Performance นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ ตัวนี้ผมปรับเป็นระดับ Extreme เดี๋ยวเราไปลอง benchmark กันดูครับว่า 4070 บนโน้ตบุ๊กกับตัว i9 ที่แรงกว่า Desktop i9 Gen 12 ไปแล้วเนี่ย มันจะปั่นเฟรมได้ขนาดไหนครับ เปิดมาฉากแรกครับ 91 92 frame rate นะครับ เรียกได้ว่าเล่นได้เหลือๆเลยนะ ปรับสุด 2K โน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือทำได้สบาย ในส่วนของความร้อนการ์ดจอครับ 70 องศา ความร้อน CPU 84 85 องศา แต่อยากจะให้ดู CPU use ดิ 5% เองอะโอ้โห ไม่แปลกใจเพราะว่าตัว i9 ตัวนี้คือแรงกว่า i9 Gen 12 ตัว K Desktop ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับว่าบนเครื่องคอมเนี่ย โอ้โห CPU อย่างเดียวกินไป 200-300 วัตต์ ตัวนี้ CPU ยังกินไม่ถึง 100 วัตต์เลยนะครับ แต่ว่าทำผลงานออกมาได้ขนาดนี้ ต้องบอกตามตรงว่าทำออกมาดีจริง ในส่วนการ์ดจอก็ 87 89 frame rate นี่คือสุดจริง ในส่วนการ์ดจอก็อุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับ 74 องศา การกินไฟของการ์ดจออยู่ที่ 91-93 วัตต์ด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูผลสรุปกันดีกว่าว่าเกมนี้ได้ frame rate เท่าไหร่ครับ frame rate ออกมานะครับอยู่ที่ 90 frame rate ด้วยกันตัวเกมนี่ก็คือแบบปรับสุดทุกค่าแล้ว อันนี้คือใช้ DLSS ช่วยนะ แต่อย่าลืมนะครับ 90 เฟรมในที่นี้คือผม test แบบ 2K ถ้าสมมุติใครอยากปั่น frame rate ให้แบบ 110 120 อันเนี้ยคุณไปปรับภาพให้เป็นแบบ Full HD อันเนี้ยถึงแน่นอนทะลุ 100 เฟรมครับ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันปะ Call of Duty Modern Warfare 2.0 ผมจะลองปรับเป็นแบบ 2K เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Graphic Quality เนี่ย ปรับเป็นระดับ Extreme นะครับ ก็คือสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัว NVIDIA DLSS เราจะเปิดใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เป็น Ultra Performance ในส่วนของค่าอื่นๆ ปล่อยมันเป็นแบบ Auto ไปนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกมที่กินสเปคอีก 1 เกมนะครับ มันจะเอาอยู่ไหมกับ 4070 แต่เครื่องนี้เอาจริงๆนะ CPU แรงเกิน i7 กับการ์ดตัวนี้ยังคือเหลือครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าป่ะ เปิดมานะครับ frame rate ก็ 120 ไปแล้ว โอ้โห โหดจัด แล้วก็ในส่วนอุณหภูมิ CPU ก็เกมนี้จะไม่ได้โหดเท่ากับตอนที่ test Forza Horizon 5 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 75-78 องศาด้วยกัน การ์ดจออยู่ 70 องศาครับ แต่ว่าการ์ดอันนี้คือ run เต็มร้อยเลยนะ ก็เกมนี้ตัวการ์ดจอจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าวัตต์ 88 89 วัตต์ด้วยกันนะครับ มันก็เล่นสบายอ่ะ คือถ้าใครแบบว่ากังวลโน้ตบุ๊กมันจะเล่น 2K ไหวหรือเปล่า เครื่องนี้ให้จอ 2K มามันเล่นได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณอยากจะแบบเอาไปปั่น frame rate เล่นจอนอกต่อเฮิร์ตสูงๆ 144 เฮิร์ต 240 เฮิร์ต แล้วไปใช้จอ Full HD เงี้ย อันนี้ก็คือรองรับต่อได้สบายนะครับ frame rate สรุปออกมาครับ 136 เฟรมเลยนะครับสำหรับการเล่น Call of Duty เดี๋ยวเราไปลอง Hogwarts Legacy กันครับ ก็อันนี้ผมตั้งเหมือนกันนะครับ DLSS เป็นแบบ Ultra Performance เปิดตัว NVIDIA Reflex นะครับ ตัวนี้ให้เป็น On แบบ Boost แล้วก็ Frame Generate ก็Frame Rate อันนี้เซตไว้ที่ 360 เฟรมนะ ให้มันแบบปั่นได้สุดเท่าที่มันจะปั่นไหวนะครับ ในส่วนของตัวเกม อันนี้ผมปรับ Preset เป็นแบบ Ultra ครับ ไปกันให้สุดครับ ราคาเครื่องขนาดนี้แล้วเราจะไปปรับกลางๆ ครึ่งๆ กันทำไม 2K 140 เฟรม โธ่ใครบอกเกม Hogwarts Legacy กินสเปค เจอเครื่องละ 90,000 เข้าไป ชิลครับ ในเรื่องความร้อนเกมนี้ก็ยังคงคุมได้อยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 80 กว่า ต้องบอกนิดนึงว่าที่ความร้อนมันอยู่ในช่วงประมาณนี้เนี่ยก็คือมัน boost เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ มัน boost แบบทำให้ CPU มันไปได้สุดที่สุดแล้วอ่ะ อย่าลืมนะว่ามันคือ i9 120 เฟรมครับ 140 เฟรมครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้แหละสำหรับการเล่นเกม Hogwarts Legacy สบายครับ ไม่มีอาการ lag สะดุดเลย แรมเครื่องนี้ให้มา 32 กิก เกมนี้กินไป 22 กิกแล้ว ก็สบายๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกมของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็ในเรื่องของความร้อนเนี่ยเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปมันมี 3 พัดลม แล้วก็ตัวซิลิโคนเขาใช้ตัว Thermal Grizzly Conductonaut นะครับ คือหายห่วงจริงๆ อันเนี้ยเขาทำออกมาแบบจัดเต็มนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่แพงเกินไปครับสำหรับสเปคสุดโหด 89,990 บาท ใครอยากได้ไปจัดกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดใต้ description ให้นะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กไฮบริดแล้วกัน อย่าไปเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming จ๋าดีกว่า เนื่องจากโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยเขาอาจจะไปเน้นสเปคที่เป็นอัตรา refresh rate สูงๆ มี G-Sync แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันได้ทั้งอัตรา refresh rate ที่สูงได้ G-Sync แต่ในเรื่องของความตรงของสีเนี่ย 100% DCI-P3 นะครับ ก็ตามคอนเซปต์ ROG Nebula Display คือคุณจะเอาไปใช้งานแต่งภาพ คุณจะเอาไปใช้งานเล่นเกมเนี่ย ยังไงยังไงเครื่องนี้เอาอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้น้ำหนักเพียงแค่ 2.1 กิโลเท่านั้น มันตอบโจทย์ในการทำงานที่บ้านก็ได้ ออกไปนอกสถานที่ เอาไปตัดต่อคลิปนอกสถานที่เนี่ย เอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ